ไปเราจะเข้าถ้ำอีกถ้ำหนึ่งไปดิมาครับไป ฮะ จะกลัวอะไรเข้าไปดิ เข้าไปดิ
ไม่กลัว
เข้าไหม เข้าไป กลัวไหม ไปดิ ฮะ มึงกลัวอะไรจะวิ่งหนีอะไรมานี่ ไปอันนี้เข้าถ้ำนะครับถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง โอ้สวยงามครับนี่ โอ้ยนี่เราเข้าทองพญานาคสวยงามจริงๆนี่ครับ พ่อพญาศรีสุโธนะครับนี่เขียนเห็นป้ายนะครับใครอ่านนี่ก็อ่านเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้หินนี้ศักดิ์สิทธิ์เห็นสวยงามครับนี่ หินสวยมากเลยก้อนนี้ นะ
มาอย่ามัวจะไปถ่ายรถ
อ่ะ อันนี้เรามานี่นะครับสวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับทำภายในท้องถ้ำนะสวยจริง
เฮ้ย
ๆอันนี้มีอะไรไหม ไม่มีครับมีลูกแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ปุ๊บา
ฮะ
ปุ๊บา
มันมีปลาที่ไหนเลยลูกแก้ว
เฮ้ยอะไร
ลูกแก้วพญานาคครับผม โอ้มีดนตรีด้วยดนตรีเพลงตรงไหน อ๋ออยู่ทางใต้ โอ้ยสวยงามครับสวยงามครับ อันนี้เขาจะจำลองนะครับนี่คือสมบัติของท่านพญานาคนะครับท่านนะครับสมบัตินี่ครับจะมีเพชรนิลจินดามากมายนี่ครับคือนี่จากเรื่องประวัติของพระพุทธศาสนาครับผม นี่ครับเรื่องพญานาคนี่เขาจะมีกองสมบัติเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะ ถ้าใครโลภโลภมากอย่าจับครับลูกอย่าจับอย่าจับของท่านจะแตกนะครับ นี่ครับถ้าใครโลภนะฮะถ้าเป็น ของจริงๆนะครับนี่ครับเขาก็จะนะครับ หยิบจับกันไปถ้าใครเกิดความโลภนะครับนี่เขา ตั้งไว้ให้เห็นนะครับว่า พระท่านพญานาคนี่จะเฝ้าสมบัติไว้เยอะแยะนะครับมหาศาล ดูนะครับมี สารพัดเลยครับนี่ฮะ
แฟนใหญ่
มีแหวนมีลูกแก้วมีเพชรมีเพชรนิลจินดานะครับนี่ครับแหวนเนี่ยเพชรโอ้โหลูกใหญ่นะครับดูฮะเราไม่อยากจะจับของท่านนะครับเราดูอย่างเดียว อันนี้คือเขาจำลองไว้นะครับ
ถ้ำพญานาค
เห็นไหมครับนี่ครับลูกแก้วลูกอย่างใหญ่เลยครับแก้วพญานาค นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมสวยงามครับตกแต่งได้สวยงามนะครับเป็น นี่ห้ามนำน้ำอบไทยหรือน้ำหอมต่างๆเข้ามาครับ นี่อย่าจับครับอย่าจับพระอย่าจับพระหลุดเดี๋ยวพระหล่นนะครับลูก นี่ครับองค์พระเกจิดังๆนะครับเขาจะเรียงไว้อย่างนี้เลย
ปั้นเหมือน
หน้าปั้นรูปปั้นจริงนะครับนี่
พี่ถ่ายใกล้ๆดูดิเหมือนจริง
เหมือนนะครับนี่ครับเป็นรูปปั้นจริงแต่ละท่านนะครับผม
เส้นผมเส้น
เห็นไหมครับท่านจะนี่ฮะมีหลายหลวงปู่นะครับผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะ นี่ฮะ นะครับหลวงปู่มั่น อ๋อนี่
ไม่ใช่พระเจ้าจานโต
เดี๋ยว อ๋ออะไรกันไปเร็วไปเร็ว
บอกว่าอย่าถ่ายโดนน่ะ
เร็วเร็วเร็วไปเร็วลูก
ปล่อยให้หนูไปคนเดียวเหรอ
อ่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอาวิ่งไปดูดิไปดูดิ
มันมีกรงด้วย
เฮ้ยสวยงามอ่ะเอ้ย เราได้มาเท่าพญานาค นี่คือในท้องของพญานาคนะครับผม
ไหนอ่ะ
อันนี้ครับไปครับไปเร็วๆยาวนะครับ ยาวนี่ครับนี่เราน่าจะหมดแล้วมีแสงสว่างมาแล้ว อันนี้คือหินเสี่ยงทายโชคลาภนะครับ การทำงาน อ๋อที่ว่ามีไข่ข้างในนะครับ ที่ว่ามีไข่ข้างในที่เขาทุบนะฮะนี่เสี่ยงทายนี่เขาจะมาให้นะครับ บูชานะครับ500 300เราก็ทุบเราจะได้แก้วแหวนนินทาหรือเป็นลูกแก้วหรือเป็นองค์พระนะครับผม นี่คือทางออกแล้วนะทางออกแล้ว โอ้ออกมาที่นี่ฮะโอ้ออกมาที่นี่ออกมาเจดีย์แล้วขึ้นข้างบนไม่ไปแล้วไม่ไปลูกไปพอแล้ว พอแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
หนูไปซื้อของเล่น
นี่มาโผล่ที่นี่นะครับผมนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่การละบูชานะนี่นะครับผม มีลูกแก้วโอ้ยสวยดีฮะโอ้สวยดีนะ